ยังตัวเขาเอามาใหม่ก็มี
สวัสดีครับ มาดูวิธี เขาเรียกตำช่องลมครับ ตำโดยช่างอะไรนี่
ช่างโจ้
ช่างโจ้ครับ ช่างโจ้สายตำ
กำลังสิฝึกงานให้ลูกน้อง
นี่ครับนี่ครับอันนี้ผมมาถ่ายไม่ทันครับ
กำลังฝึกงานให้ลูกน้องจากสร้างมนต์
โอ้นี่อันนี้หัวหน้าใหญ่ครับ หัวหน้าใหญ่อยู่เป็นโอ้เดี๋ยวพอเห็นหน้ามันย้อนแสง
งานใหญ่
หัวหน้าใหญ่
นี่
ผู้ชำนาญงานมามากกว่า20 ปี
พี่ไทยมีเหมือนมาได้สนใจมาได้ครับ
นี่ นี่ครับ
ก้อนละ10ยังบาท
บล็อก ตำเองครับไม่ใช่ตำสูงครับบล็อกอมรชัย
ครับอี
บล็อกช่องลมครับ สั่งได้ครับจะเอาแบบไหน
หกลาย
มีกี่ลายนะ
หกลาย
มี6 ลายครับ อันนี้ครับโอ้นี่
เจ็ดกับลายคนครับ
เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีขั้น เริ่มแรกครับว่าทำกันยังไง
ว่าคือมัน แกที่พ่อไปใส่เงินนอน
ครับผสมมีพนักงานผสมปูนขึ้นมาครับมี ทรายกับปูนครับ ผสมพอประมาณครับ แล้วก็อันนี้พนักงานอัดพนักงานตำ
ผสมพอมันมา
นี่เริ่มแรกนี่เริ่มแรก
นี่ครับเริ่มแรกก็ใส่แบบเตรียมแบบ เรียบร้อยไม่ได้ทาน้ำมันป่ะเนี่ย
อ่า
ทาอยู่เนี่ยไหนที่เห็นทา
บ่ท่าดอก
อ๋อ
กระทะแล้ว
นานๆทาทีนึงครับ
ท่าแล้ว นานๆนี่
อ๋อไม่ได้ทาทุกรอบครับ เอาเร็ว
นี่ไปท่าน้ำมันท่าเนี่ยนี่
ไปหา นี่ครับ
เดี๋ยวหัวหน้าท่าให้ก้อนหัวหน้า
ทาน้ำมันนี่ หัวหน้า
หัวหน้าท่าให้
คนงานเยอะครับ
หัวหน้า
ฝนก็ตกครับฝนตกส่งของไม่ได้ อันนี้เป็นอาชีพเสริม
อ้าวจัดมาลูกน้องกัน
แล้วก็ ตัก
ใช่ว่าใช่ไปแล้วบุรีบักหลายหนึ่งผมว่าถ้าผู้ใดสนใจ
เดี๋ยวเบิ้งให้เบิ้งวิธีนี่กันวิธีต่ำกันตักวัตถุดิบใส่แบบครับ ทำง่ายๆนี่ครับแล้วก็กระแทกลง อันนี้อุปกรณ์พิเศษครับ
แนวตำ
อุปกรณ์ตำเขาเรียกตำบล็อกช่องกันศาสตร์
นี่ไล่อย่างกัน
น้ำตัด
นี่ไล่กับลามตัดมันเป็นมิตรไพ่ได้กับลามตัดนี่หอด
อันนี้ ลายข้าวหลามตัดครับ เขาเรียกลายข้าวหลามตัด
นี่ลายโบลิ่ง
นี่ครับมีหลายลายครับอันนี้ก็ลายโบลิ่ง เดี๋ยวครับให้ดูวิธีการตำก่อน เดี๋ยวค่อยจะพาไปเดินดูที่ทำเสร็จแล้วครับ นี่ครับ กว่าจะได้ออกมาเป็น ก้อนหนึ่งก็ใช้เวลานานอยู่ครับ เพิ่นขายก้อนจักบาทนี่
13ป่ะ
13 บาทครับ ก้อนละ13 บาท สินค้าของอมรชัยทำเองครับอมรชัยโฮมมาร์ก
ดอกจัน
โบลิ่ง
ใครจะสนใจทำงานศพมาลายดอกจันอยู่บ่เพิ่นได้ดิ
<laughs> ลายดอกจัน
นี่ สาร
เดี๋ยวให้เขาเจ้าเบิ้งนี่ก่อนให้จบก่อน ไทย บ่เลยสิบ่ได้ใจความหยังเลยทายกลับไปกลับมา
เดี๋ยวก็เคาะ
ครับกว่าจะได้ก้อนละ13 บาทครับ ต้อง
น่ะ
ต้องมีความอดทนสูง
ปิ้นหน้าปิ้นหลัง
ไว
โอ้ครับออกมาสวยครับออกมาสวย
โอ้ยบอกไว้ก่อนเลย
บ่แม่นยกรูปแตกโปก <laughs> ไหน โอ้
ไปเลยไปเลย
ได้อยู่แล้ว
ถ้าเท่านี้ไม่ใช่ปัญหาครับ
ไปได้วันที่
ผ่านครับผ่านแล้วก็มาตากครับผึ่งตาก
ไปบุญมาบัดนี้
โอ้ย
ผึ่งตากครับ
ว่าหนาเฮ็ดทำไม
เฮ้ย
ก็เสร็จครับก็ทำขึ้นก้อนใหม่ครับ
ไปเดินดูครับเดินชม
เดี๋ยวจะพาเดินชมที่ทำเสร็จหลายลาย
ลายดอกจัน ลายเนี่ยก็ ลายไทยบ่
กล่องคือมั่วเลยวะ
เรากิน
อันนี้ลายอย่างนี้เขาเอิ้น
ดอกจัน
จัน
อันนี้ดอกจันครับเรียกลายดอกจัน อันนี้กันศาสตร์
ลายไทย ลายกันศาสตร์
อันไหนลายไทย
นี่ลายไทย
อันนี้ลายไทย
เขามันกินนี่
นี่ก็
เห็นว่า
นี่เป้าบุญจิต
อย่างลายปลาวุ้นจิน ลายปลาวุ้นจินก็มีครับ
โบลิ่งโบลิ่ง
ราคาซ้ำกันเบิดบ่
ทำกันเบิด
ราคาเท่ากันหมดครับ อันนี้ลายโบลิ่งหรือเอาไปทำคอกหมู
รายงานสด
ครับก็พาใครอยากซื้อก็มาถามได้ครับอมรชัยโฮมหมากห้วยแถลง
ใจได้เลย
มีหลายอย่างครับ หินก็มีทุกชนิดครับ หินทรายทรายละเอียดทรายหยาบ
โรงงานใหญ่
หิน38หินคุก โรงบล็อกก็เดี๋ยวจะพาวัน หลังจะพาไปดู โรงอัดบล็อกครับ บ๊ายบาย หัวหน้าใหญ่บ๊ายบายนะครับ
มาเด้อติดต่อผู้เฮ็ดก็ได้ครับ